วันที่ 14 กุมภาสำหรับคนอื่น มันคือวันแห่งความรัก ที่อาจจะเต็มไปด้วยดอกกุหลาบและรอยยิ้ม แต่สำหรับบางคน มันคือวันที่ตอกย้ำความผิดพลาด ที่ไม่มีวันย้อนกลับไปแก้ไขมันได้ ห้องสิงสู่ตอนนี้ เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปในปี 2559 เพื่อไปสัมผัสกับเรื่องราวในตรอกแคบๆแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร เรื่องราวของแกง ช่างซ่อมรถวัย 20 ปี เด็กหนุ่มปากไวที่รักความสนุก กับก้อยแฟนสาวที่เขารักหมดใจ ในค่ำคืนที่ควรจะอบอวลไปด้วยความโรแมนติก กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดขนหัวลุก เตรียมใจของคุณให้พร้อม เพราะเรื่องราวในวันนี้ มันอาจจะทำให้คุณต้องหันกลับไปมองคนข้างๆ ว่าเขาคนนั้น ยังอยู่กับคุณจริงๆหรือไม่ ขอเชิญพบกับห้องสิงสู่ ตอนที่ 86 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เย็นวันนั้นในขณะที่คนทั้งซอยกำลังเตรียมตัวกินข้าวพักผ่อน แต่ที่ตึกแถวเกือบหลังสุดท้ายในตรอกกลับกำลังเปิดศึกสงครามย่อยๆระหว่างมนุษย์แม่กับลูกชายวัยกำลังห้าว เสียงของป้าแจ่มแม่ค้าผักป่าตะไคร่ประจำตลาดอายุ 49 ปี ได้ดังลั่นทะลุประตูห้องน้ำออกมาด่ากราดตั้งแต่เรื่องเปลืองน้ำผ้าเช็ดตัวยันเรื่องสบู่ที่ใช้ไม่หมดก่อน มันเป็นกิจวัตรความบันเทิงของคนแถวนั้นต่างก็คุ้นชิน แกงเดินผิวปากออกมาจากห้องน้ำยังไม่สะทกสะท้าน กลิ่นแป้งเย็นคละคลุ้งไปทั่วห้อง เขาบรรจงเซ็ตผมหน้ากระจกอย่างปราณีตที่สุดเพราะวันนี้คือวันวาเลนไทน์ วันที่จะต้องหล่อที่สุดเพื่อไปรับก้อยแฟนสาวของเขา และแน่นอนคนที่เป็นแม่เห็นลูกชายแต่งหล่อเกินหน้าเกินตามันก็อดที่จะหมั่นไส้ไม่ได้ ป้าแจ่มตะโกนกึ่งแซวกึ่งด่ามาจากแคร่หน้าทีวีมือก็คัดผักใส่ตะกร้าไปด้วยปากก็ขยับบนไม่หยุดตามประสาคนปากไวใจดี แกงหันไปยิ้มกวนๆใส่กระจกก่อนจะสวนกลับแม่ไปดอกหนึ่งว่า แม่วันนี้มันเป็นวันแห่งความรักคนเขามีคู่มันก็ต้องดูแลกันหน่อยแม่นั่นแหละอยู่คนเดียวเหงาแล้วสิ เอาแบบนี้มา เดี๋ยวแกงไปส่งก้อยเสร็จแกงจะแวะตลาดหาผัวใหม่มาฝากแม่สักคนเอาแบบหนุ่มๆเลยนะดีไหมจ๊ะป้าแจ่ม จากนั้น ตะกร้าผักใบเขือง ลอยและเลี้ยวปลิวออกมาจากมือป้าแจ่มพุ่งเข้ากลางหลังแกงดังตูบ มันแม่นยำราวกับถูกจับวาง ปากดีนะมึงรีบไสหัวไปเลยเดี๋ยวก้อยเขารอนานขับรถขับลาก็ดูทางด้วยไม่ใช่ดูแต่สาวเดี๋ยวไปฟาดกับรถ10 ล้อเข้าให้ ป้าแจ่มชี้หน้าด่ากราดแต่ใบหน้านั้นกลับเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มขำขันเอ็นดูไอ้ลูกชายตัวดีที่กระล่อนได้โล แกงหัวเราะร่าคว้ากุญแจรถแล้ววิ่งหนีออกจากบ้าน เสียงตะโกนกวนประสาทของแกง ค่อยๆเบาลง ทิ้งให้ป้าแจ่มนั่งส่ายหัวขำอยู่ในลำคอคนเดียวที่หน้าทีวีเก่าๆภายในบ้าน แต่รอยยิ้มบนใบหน้าของแกง ค่อยๆจางลง เมื่อก้าวพ้นประตูออกมาสู่โลกภายนอกแสงสว่างวาบจากหน้าจอมือถือส่องกระทบใบหน้าของเขามันเป็นข้อความสั้นๆจากก้อยปรากฏขึ้นมาว่า รีบมาหน่อยก้อยไม่อยากอยู่คนเดียว ก้อยกลัว ความกังวลแล่นพล่านเข้ามาแทนที่ความสนุก ช่วงนี้ก้อยมักจะเจอเรื่องแปลกๆอยู่บ่อยครั้ง ทั้งได้ยินเสียงคนเดิน ทั้งเห็นเงาคนในห้องและเหตุการณ์แปลกๆมากมาย แกเงยหน้าขึ้นมองไปรอบกาย แล้วความรู้สึกเย็นวาบก็เริ่มเกาะกลุ่มจิตใจ ตรอกนี้ ที่เคยคึกคักที่เต็มไปด้วยเสียงพูดคุยและรถรา วันนี้กลับเงียบเชียบราวกับป่าช้า ตั้งแต่ปีที่แล้วเพื่อนบ้านที่เคยคุ้นตา ต่างทยอยหนีกันออกไปทีละหลังสองหลังโดยไม่มีใครบอกเหตุผลที่แท้จริง บ้างก็ว่าเศรษฐกิจไม่ดีบ้างก็ว่าทำเลไม่เหมาะทิ้งไว้เพียงห้องแถวร้างที่ปิดตายนับสิบห้อง ขนาบข้างทางเดินแคบๆที่ทอดยาวออกไปสู่ความมืดมิด ทำไมวันนี้ มันเงียบผิดปกติ ความเงียบที่ชวนอึดอัดผสมกับเรื่องราวของก้อย ทำให้ขนแขนของแกงลุกชันขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ แกงสะบัดหัวไล่ความคิดฟุ้งซ่านออกไป รีบบิดคันเร่งพาตัวเองพุ่งทะยานออกจากหน้าบ้านเพื่อไปหาก้อยที่อยู่อีกเขตหนึ่งใกล้ๆกัน ในโรงภาพยนตร์รอบค่ำเสียงหัวเราะจากหนังตลกเรื่องดังกำลังฉายอย่างออกรสออกชาติ แกงกับก้อยนั่งอยู่ตรงกลางโรงปล่อยตัวปล่อยใจไปกับมุกตลกตรงหน้าหวังจะทิ้งเรื่องเครียดเอาไว้ข้างหลังแต่ในขณะที่สายตาของทุกคน จับจ้องไปที่ความสนุกบนจอ สายตาของก้อย กลับเหลือบไปเห็นความผิดปกติบางอย่าง ที่มุมมืดด้านหลังเวที ที่สำคัญ เธอเห็นสิ่งนั้นคนเดียว มีผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนนิ่งสนิทอยู่ข้างจอหนัง ตอนแรกก้อยคิดว่าเป็นแค่พนักงาน หรือคนที่ลุกไปเข้าห้องน้ำ เธอพยายามไม่สนใจ หันกลับไปมองจอหนังแต่หางตายังคงรับรู้ได้ว่าเงานั้นยังไม่ขยับไปไหน จนกระทั่ง แสงสว่างวาบจากฉากระเบิดในหนังสาดไปกระทบร่างนั้นอย่างจัง ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ยืนหันหน้าเข้าหาจอแต่เธอกำลังยืนจ้องขึ้นมาตรงกลางข้างบน และวินาทีต่อมาร่างนั้นก็เริ่มขยับมันไม่ใช่การเดินไปที่ประตูทางออกข้างๆแต่เดินตรงดิ่งขึ้นบันไดมาทีละขั้น ทีละขั้น มุ่งหน้ามาทางที่พวกเขานั่งอยู่ เมื่อใบหน้านั้นเริ่มเข้ามาใกล้ขึ้น ความทรงจำอันเลวร้าย ก็ได้ไหลย้อนกลับเข้ามาในหัวก้อยทันที ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนแปลกหน้าแต่คือคนคนเดียวกันกับที่เธอเห็นตามซอกตึกเห็นเงาในกระจกหรือแม้แต่ฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเธอมาตลอดหลายวัน ยิ่งร่างนั้นเดินเข้ามาใกล้ ความกลัวที่กดทับเอาไว้ก็ระเบิดออกมา ก้อยกรีดร้องออกมาสุดเสียงความโกลาหลเกิดขึ้นทันทีไฟในโรงหนังยังไม่ทันสว่างแต่แกงที่ตกใจสุดขีดรีบคว้าตัวก้อยที่กำลังสั่นเป็นเจ้าเข้าพากันวิ่งหนีตายออกมาจากโรงหนังท่ามกลางความงุนงงและความตื่นตกใจของคนดูอื่นและพนักงานในโรงทั้งคู่ไม่มีอารมณ์จะดูหนังต่อไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนมีเพียงความหวาดผวาที่ยังเกาะกินใจก้อยไม่หาย ทั้งคู่ตัดสินใจทิ้งตั๋วหนังราคาแพงแล้วหนีไปหาที่สว่างๆนั่งสงบสติอารมณ์ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทาง โดยที่แกงและก้อย ยังคงไม่รู้คำตอบที่แท้จริง ว่าผู้หญิงปริศนาคนนั้นคือใครกันแน่ ใต้แสงไฟนีออนของร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางก้อยค่อยๆเล่าเรื่องราวที่เธอเก็บกดมาตลอด1 เดือนเต็มให้แกงฟัง ผู้หญิงปริศนาคนนั้นที่ตามติดเธอทุกที่ไม่ใช่แค่ในโรงหนังแต่ตามซอกตึกทางเดินกลับบ้านหรือแม้แต่แสงเงาสะท้อนในกระจกตอนแปรงฟัน ก้อยย้ำเสียงสั่นว่าถึงจะกลัวแทบเสียสติแต่ลึกๆในความรู้สึกวิญญาณดวงนั้นเธอไม่ได้มาร้าย สายตาที่มองมาเหมือนคนมาเฝ้าดูหรือกำลังมาบอกอะไรบางอย่างมากกว่า แต่สำหรับแกง ผีก็คือผีเขาทำได้ดีที่สุดแค่รับฟังและปลอบใจจะให้ก้อยย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บ้านก็ติดที่พ่อแม่ฝ่ายหญิงคงไม่ยอม หรือจะให้เขาย้ายไปอยู่ดูแลก้อยที่บ้านเธอมันก็ทำไม่ได้เพราะตึกเก่าๆในตรอกนั้นยังมีป้าแจ่มแม่ของแกที่เขาเป็นห่วงและทิ้งให้อยู่คนเดียวไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน พอนึกถึงป้าแจ่มแกงก็คิดขึ้นได้เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดเครื่องหลังจากที่ปิดไว้ตั้งแต่ตอนเข้าโรงหนังแล้ว ในโทรศัพท์มีการแจ้งเตือนสายที่ไม่ได้รับจากเบอร์แม่แจ่มเด้งขึ้นมาถึง5สาย ความรู้สึกผิดแล่นเข้ามาจุกในอกแกงรีบกดโทรศัพท์กลับไปทันที บทสนทนาสั้นๆดังลอดออกมาปลายสายน้ำเสียงของแม่ดูเป็นห่วงเป็นใยถามไถ่ว่าทำไมถึงปิดเครื่องแกงรีบบอกพลางรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าไม่มีอะไรแม่ดูหนังอยู่เดี๋ยวรีบกลับไม่ดึกหรอก พอวางสาย แกงก็อดไม่ได้ที่จะบ่นกระปอดกระแปะถึงความขี้บ่นของแม่ตามประสาวัยรุ่นที่รำคาญความจู้จี้ แต่ก้อยที่นั่งฟังอยู่อย่างเงียบๆกลับสัมผัสได้ถึงบางอย่างเธอเห็นแววตาที่อ่อนโยนเวลาที่แกงพูดถึงแม่ เห็นความผูกพันที่ซ้อนอยู่ในคำบ่นเหล่านั้น ก้อยแซวเบาๆว่าแกงน่ะบ่นเก่งแต่ก็ดูรักแม่มากพร้อมกับรอยยิ้มของเธอที่เริ่มคลายความกังวล เอาไว้ว่างๆพาก้อยไปไหว้แม่แกงที่บ้านบ้างสิอยากเจอตั้งแต่คบกันก้อยก็ยังไม่เคยไปบ้านแกงเลยนะ แกงชะงักไปนิดหนึ่ง ก่อนจะยิ้มรับปาก ได้ดิ แม่คงดีใจ ที่ลูกชายมีแฟนสวยขนาดนี้ ทั้งคู่ก้มหน้าก้มตากินก๋วยเตี๋ยวอย่างสบายใจ โดยไม่ทันสังเกตเลยว่า ในเงามืดข้างๆเสาไฟหลังร้านก๋วยเตี๋ยวนั้น มีสายตาของใครบางคน กำลังจับจ้องทั้งคู่ออกมา อยู่ตลอดเวลา ตีสอง เวลาแห่งการจากลาของค่ำคืนวันวาเลนไทน์ หน้าบ้านของก้อย มีเพียงแสงไฟสลัวจากเสาไฟต้นเก่าที่เป็นพยานรัก แกงประทับรอยจูบเบาๆที่แก้มของแฟนสาว สูดกลิ่นหอมอ่อนๆเพื่อเก็บความสุขใส่กระเป๋ากลับบ้าน คำบอกลาซ้ำๆว่าดูแลตัวเองดีๆนะ ถึงแล้วจะไลน์บอก ดูเป็นประโยคที่อบอุ่นที่สุดในค่ำคืนนี้แต่ความหวานชื่น มักจะอยู่กับเราได้ไม่นาน วินาทีที่แกงกำลังจะสตาร์ทและกำแฮนด์รถเพื่อที่จะบิดตัวออก ตามสัญชาตญาณสายตาของเขาต้องเหลือบไปมองที่กระจกมองข้างเพื่อเช็คความเรียบร้อย ภาพที่สะท้อนอยู่ในกระจกบานเล็กทำเอาเลือดในกายของแกงเย็นเฉียบ ข้างหลังก้อย ที่ยืนโบกมือลาอยู่คนเดียว กลับมีเงาร่างของผู้หญิงอีกคนหนึ่งยืนซ้อนหลังเธออย่างแนบชิดร่างนั้นใหญ่โตสูงกว่าก้อยมากใบหน้าในเงามืดมองเห็นไม่ชัดแต่สิ่งที่น่ากลัวมากกว่าการเห็นผีคือความรู้สึกที่แล่นปราดเข้ามาในสมองของแกง ทำไมผู้หญิงคนนี้ดูคุ้นตาเหลือเกิน คุ้นท่าทางคุ้นการยืนมันคุ้นจนน่าใจหาย แกงสะดุ้งสุดตัวหันขวับกลับมามองที่ข้างหลังทันทีก้อยสะดุ้งโหยงด้วยความตกใจถามเสียงสั่นว่ามีอะไรแกงมองอะไรแกงเห็นอะไร ความเงียบเข้าปกคลุมตรงนั้นมีแค่ก้อยไม่มีใครอื่นแกงกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอเขาไม่กล้าบอกความจริงไม่กล้าบอกว่าเมื่อกี้เขาเห็นใครยืนซ้อนหลังแฟนตัวเองอยู่ เปล่าไม่มีอะไร ตาฝาดมั้ง ก้อยรีบเข้าบ้านเถอะมันดึกแล้ว แกงตัดบทเสียงแข็งแซงทำเป็นปกติทั้งที่มือยังสั่นเขารีบบิดรถพุ่งทะยานออกจากหน้าบ้านก้อยทันทีทิ้งระยะห่างออกไปให้เร็วที่สุดแต่คำถามเดียวที่ยังวนเวียนอยู่ในหัวพร้อมกับความกลัวที่เกาะกินใจไปตลอดทางกลับบ้าน ไม่ใช่คำถามที่ว่าโดนผีหลอกหรือเปล่าแต่มันคือทำไมเงาของผู้หญิงคนนั้นมันคุ้นตาเขามากเหลือเกิน ตี 3ช่วงเวลาที่โลกวิญญาณและโลกมนุษย์ซ้อนทับกันมากที่สุด แกงบิดรถมุ่งหน้ากลับบ้าน ผ่านตลาดสดหน้าปากซอยที่เวลานี้ควรจะมืดสนิทและไร้ผู้คน แต่แล้ว หางตาของเขา ก็สะดุดกับแสงไฟดวงหนึ่ง ท่ามกลางความมืดมิดของแผงลอยนับร้อย มีเพียงแผงผักแผงเดียวที่เปิดไฟสว่างโร่ มันสว่างจนแสบตา สว่างผิดปกติวิสัยของตลาดที่จะเริ่มคึกคักกันตอน6 โมงหรือ7 โมงเช้านู่น แกงขับรถผ่านไปแล้วใจก็ฉงนเพราะอยู่ดีๆก็นึกออกแผงนั้น มันของแม่กูนี่หว่า ความสงสัยทำให้แกงตัดสินใจวนรถกลับมาดูและเมื่อไฟหน้ารถสาดไปกระทบกับป้ายหน้าร้าน นั่นมันแผงผักของแม่เขาจริงๆด้วย แกงพุ่งรถขึ้นไปจอดเทียบถึงฟุตบาทด้วยความใจร้อนตะโกนถามด้วยความงุนงงปนตกใจด้วยสำเนียงกวนๆเหมือนเดิม แม่ มาทำบ้าอะไรดื่นๆป่านเนี้ยจะเปิดขายผีมันซื้อไง แต่ผิดคาด ไม่มีเสียงด่าไม่มีตะกร้าลอยมา ป้าแจ่ม นั่งจัดผักอยู่อย่างใจเย็น มีรอยยิ้มเล็กๆที่มุมปากท่ามกลางแสงไฟนีออนที่ส่องลงมา จนเห็นใบหน้าของแกที่ดูซีดเซียวเหมือนคนไม่สบาย แม่นอนไม่หลับ เลยออกมาเตรียมของ อีกแป๊บก็เช้าแล้ว เสียงของป้าแจ่มราบเรียบแผ่วเบาแต่ฟังดูก้องกังวานอย่างที่สุด ไปส่งหนูก้อยมาแล้วเหรอ กลับบ้านไปนอนพักผ่อนเถอะลูกดึกแล้ว เดี๋ยวแม่จัดของรอขายอยู่ตรงนี้แหละ รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของแม่ เป็นรอยยิ้มที่ดูเศร้าสร้อยที่สุดเท่าที่แกงเคยเห็น ความผิดปกติทำให้แกงอดไม่ได้ที่จะยื่นมือไปอังที่หน้าผากของแม่ แม่ไม่สบายปะเนี่ย ทำไมวันนี้มาแปลก ไม่ดักแกงสักคำ แกงชักมือกลับพึมพำด้วยความประหลาดใจ เอองั้นแกงไปแล้วนะแม่จะเอาอะไรก็โทรหาหนูแล้วกัน สิ้นเสียงประโยคนั้น ทันทีที่เขาหันหลังกลับ รอยยิ้มกว้างที่แกงปั้นแต่งให้แม่เห็น ก็ค่อยๆเลือนหายไป ใบหน้าที่เคยขี้เล่นแปรเปลี่ยนเป็นเรียบเฉย และกลายเป็นแข็งกร้าวขึ้นอย่างน่าใจหาย มันไม่ใช่ความโกรธ มันคือความเงียบงันของคนที่กำลังกลั้นความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ มันจุกแน่นในอก ความรู้สึกอยากจะร้องไห้ วิ่งพล่านขึ้นมาจนเสียดแทงขั้วหัวใจ มันอัดอั้น ตื้อตันไปหมด แกงอยากจะตะโกนระบายความรู้สึกนี้ออกมา แต่มันกลับทำไม่ได้ เขากัดฟันแน่นจนกรามปูดโปน พยายามข่มกลืนเสียงสะอื้นที่กำลังจะมานั้นลงคอไปอย่างยากลำบาก เขายกมือขึ้นปาดน้ำตา ที่ค่อยๆไหลรินออกมาจากดวงตาทั้งสองข้าง เขาเลือกที่จะค่อยๆบิดคันเร่งมุ่งหน้าสู่ความมืดเบื้องหน้า โดยไม่กล้าแม้แต่จะเหลือบตามองกระจกหลัง เพราะลึกๆในใจเขา กลัวว่าถ้าหันหลังกลับไปมองความจริงตอนนี้ โลกที่เขาหลอกตัวเองมาตลอด อาจจะพังทลายลงตรงหน้า รถมอไซค์ของแกงแล่นผ่านปากซอยเข้าบ้าน สวนทางกับวินมอไซค์คันหนึ่งที่เพิ่งบิดออกไปอย่างรีบร้อน ลางสังหรณ์บางอย่างทำให้แกงบิดคันเร่งเร็วขึ้น จนกระทั่งแสงไฟหน้ารถได้สาดไปกระทบกับร่างเงาตะคุ่มตะคุ่มที่ยืนหลบมุมอยู่หน้าบ้านของเขา ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นก้อย แฟนสาวที่เขาเพิ่งไปส่งมาเมื่อชั่วโมงก่อน ตอนนี้เธอกลับมายืนตัวสั่น ใบหน้าซีดเผือดอยู่ตรงทางเข้าบ้านของเขา ถึงก้อยจะไม่เคยมาบ้านแกงแต่ด้วย location ที่ส่งหากันบ่อยๆมันก็ไม่ยากที่จะมาหากันได้ ก้อยโผล่เข้าหาแกงทันทีที่รถจอดสนิทมือไม้เย็นเฉียบเกาะแขนไว้แน่นเธอถามเสียงสั่นเครือว่าแกงไปไหนมาทำไมเพิ่งถึงบ้าน แกงก็ตอบไปตามความจริงในโลกของเขาว่าแวะคุยกับแม่ที่ตลาดมาแม่จัดร้านอยู่ คำตอบนั้น ทำให้ก้อยชะงักเธอส่ายหน้าช้าๆดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวปนเวทนา ก่อนจะเอ่ยปากขอในสิ่งที่แกง ก็คาดไม่ถึง แกง ก้อยขอดูรูปแม่แกงหน่อยตอนนี้เลย แกงเริ่มไม่เข้าใจความสับสนตีขึ้นมาอีกครั้ง เขาที่พยายามปรับอารมณ์มาแล้วตั้งแต่ออกมาจากตลาดแต่ความรู้สึกเดิมมันก็กลับมากวนใจเขาอีกรอบ แม่ก็อยู่ที่ตลาด ถ้าอยากเจอก็เดี๋ยวจะพาไปหาตอนนี้เลยก็ได้ แต่คำตอบของก้อย กลับกระชากสติของแกงให้หลุดออกอีกครั้ง ที่ตลาด ไม่มีใครนะแกง ก้อยพูดเสียงแผ่ว พยายามกลั้นเสียงที่สั่นเอาไว้ เมื่อกี้ก้อยนั่งวินผ่านตลาดมา ก้อยเห็นแกงยืนพูดคุยอยู่คนเดียวในความมืดตรงนั้นไม่มีใครเลยนะแกง แกงนิ่งไป ความเย็นวาบแล่นผ่านสันหลังแต่จิตใต้สำนึกของเขาสั่งให้ปฏิเสธทันทีแกงตัดบทด้วยการคว้าข้อมือของก้อย เพ้อเจ้อและแม่แกงก็อยู่ในตลาด งั้นปะเข้าบ้านกันเดี๋ยวเอารูปแม่ให้ดูก็ได้ก้อยจะได้เลิกฟุ้งซ่านสักที เสียงประตูไม้เก่าๆเปิดออกดังเอียดอาด ตามด้วยเสียงลมพัดวูบเบาๆ ทันทีที่ก้าวพ้นธรณีประตู กลิ่นที่คุ้นเคยก็ลอยมาแตะจมูก มันไม่ใช่กลิ่นอับของบ้านเก่า แต่มันเป็นกลิ่นหอมจางๆของธูปดอกมะลิ และน้ำอบกลิ่นอ่อน กลิ่นเหล่านี้สำหรับคนอื่นอาจดูวังเวง แต่สำหรับแกง มันคือกลิ่นของความอบอุ่น แกงเอื้อมมือไปกดสวิตช์ไฟ แสงหลอดไส้สีส้มดวงเล็กกลางห้องสว่างวาบขึ้นมาอย่างอ่อนแรง เผยให้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืด อ้าวแม่ กลับมาเร็วจังอะ เมื่อกี้ยังนั่งขายของอยู่ในตลาดนู่นอยู่เลย แกงพูดขึ้นมาลอยๆกับความว่างเปล่า นิ้วมือชี้ไปที่มุมห้องด้วยรอยยิ้มซื่อๆนี่ก้อยแม่เรานั่งอยู่นั่นไง ก้อยมองตามปลายนิ้วของแฟนหนุ่มไป ความกลัวที่เคยเอ่อล้นอยู่ในอกพลันสลายหายไปในพริบตา มันถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกสงสารและเวทนาได้แล่นจุกเข้ามาในอก ความรู้สึกเหล่านั้นได้ถาโถมเข้ามาจนเธอแทบไม่มีแรงยืน ภาพตรงหน้า ไม่มีหญิงวัยกลางคนที่นั่งยิ้มใจดี มีเพียงกรอบรูปภาพใบหนึ่ง ที่ตั้งตระหง่านอยู่ติดกับผนังบ้าน บนหิ้งนั้นมีรูปถ่ายหน้าตรงของป้าแจ่มใส่กรอบสวยงามตั้งเด่นเป็นสง่า ใบหน้าในรูป คือใบหน้าเดียวกันกับผู้หญิงที่ตามหลอกหลอนก้อยมาตลอดหลายวัน ผู้หญิงที่เธอเคยกลัวแทบขาดใจ แต่วันนี้หญิงในภาพก้อยกลับมองเห็นเพียงแววตาของความห่วงใยที่ส่งผ่านออกมาจากรูปถ่ายใบนั้น ข้างหน้ากรอบรูป กระถางธูปที่เต็มไปด้วยก้านธูปสีแดงที่ถูกจุดไว้จนล้น แจกันดอกไม้ยังดูสดใหม่ เหมือนเพิ่งถูกเปลี่ยนเมื่อเช้านี้ แกงเดินเข้าไปที่หิ้งนั้นด้วยท่าทีที่ปกติ ราวกับเป็นกิจวัตรที่ถูกทำอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก เขาหยิบธูปขึ้นมาหนึ่งดอก บรรจงจุดไฟด้วยมือที่สั่นเทา พร้อมกับหยิบพวงมาลัยดอกมะลิที่ซื้อติดมือมาด้วยจากปากคลองเมื่อกี้ วางลงตรงหน้ารูปแม่ เสียงจุดไฟแช็ก ดังมาพร้อมกับเสียงสูดน้ำมูกเบาๆของเขา แม่ครับ แกงเอาดอกมะลิมาฝาก เสียงของแกงที่เริ่มสั่นเครือ น้ำตาของเขาที่พยายามกลั้นเอาไว้ตั้งแต่ที่ตลาด มันได้เริ่มไหลอาบแก้มลงมาเงียบๆโดยที่เจ้าตัวยังคงฝืนยิ้ม เขาหันไปมองก้อย แล้วหันกลับมาพูดกับรูปถ่ายของแม่ว่า วันนี้แกงพาลูกสะใภ้มาเยี่ยมแม่ด้วยนะ แม่ดูสิ สวยไหม ใบหน้าของแกง ตอนนี้ที่เปื้อนคราบน้ำตา แต่ยังพยายามฝืนยิ้มอย่างสุดใจ ก้อยมองภาพชายคนรัก ที่กำลังพนมมือพูดคุยกับรูปถ่ายใบเก่าด้วยรอยยิ้ม ภาพนั้น มันคือมีดกรีดลึกลงไปในหัวใจของเธอ จนไม่อาจรับได้ไหว น้ำตาของก้อยไหลออกมาอย่างสุดกลั้นเช่นเดียวกัน เธอรู้แล้ว ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา แกงไม่ได้เป็นคนเข้มแข็งเลย เขาเป็นเพียงเด็กชายตัวน้อยๆที่หลงทางใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ไม่มีแม่เคียงข้าง ก้อยก้าวเท้าที่หนักอึ้งไปหาแกงช้าๆค่อยๆเอื้อมมือที่สั่นสะท้าน ไปแตะที่ไหล่ของคนรักจากข้างหลัง สัมผัสที่แผ่วเบาแต่มันหนักแน่นพอที่จะดึงเขาให้กลับมาจากโลกของความฝัน พอได้แล้วนะแกง แม่เขาไม่อยู่แล้ว วินาทีนั้น หยดน้ำตาที่แกงกลั้นมาตลอดมันก็พังทลายลง ร่างสูงโปร่งของช่างซ่อมรถค่อยๆทรุดตัวลงไปกองกับพื้น เสียงร้องไห้โฮ ได้ดังก้องกังวานออกมาสะท้อนในตรอกแคบๆมันไม่ใช่เสียงร้องของชายหนุ่ม แต่มันคือเสียงร้องไห้ของเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่โหยหาอ้อมกอดของแม่อยู่ตลอดเวลา แกงก้มหน้าซุกกับพื้นฟูมฟายปานใจจะขาด ความอัดอั้นตันใจความรู้สึกผิดที่ถูกกดทับมานานเป็นปีวันนี้มันทะลักออกมาจนหมดสิ้น ก้อยมองภาพนั้นด้วยความเวทนาจับใจ เธอทรุดตัวลงนั่งข้างๆใช้สองมือประคองใบหน้าของแกงขึ้นมา ก้อยใช้นิ้วโป้งเกลี่ยเช็ดน้ำตาให้เขายังอ่อนโยน ก่อนที่จะดึงร่างที่สั่นเทานั้นเข้ามากอดเอาไว้แนบอก เธอได้ปล่อยให้แกงร้องไห้ ปล่อยให้ความเจ็บปวดไหลผ่านอ้อมกอดนี้ไป เพื่อให้เขาได้รู้ ว่าในโลกความจริงที่โหดร้ายใบนี้ เขา ยังมีเธออยู่ข้างๆก้อยเงยหน้าที่เปื้อนน้ำตาขึ้นมองดูรูปป้าแจ่มบนหิ้ง สายตาของหญิงสาวประสานกับดวงตาในรูปถ่าย แววตาที่ครั้งหนึ่งเคยหวาดกลัวแต่วันนี้เธอกลับส่งยิ้มบางๆให้ป้าแจ่มทั้งน้ำตา ก้อยกระซิบเบาๆราวกับให้คำสัญญากับดวงวิญญาณตรงหน้า ก้อยจะดูแลแกงเอง ก้อยจะอยู่เป็นเพื่อนแกงเองนะ หลับให้สบายนะแม่ ในค่ำคืนวันวาเลนไทน์ ท่ามกลางกลิ่นธูปและดอกมะลิ ความรักแบบหนุ่มสาว ได้แปรเปลี่ยนเป็นคำสัญญาที่ยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยเยียวยาหัวใจที่แตกสลาย ให้กลับมาใช้ชีวิตต่อได้อีกครั้ง ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังกำแพงความจำที่เลือนลางของแกง เกิดขึ้นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2558 หรือ1 ปีก่อนหน้านี้ ในค่ำคืนวันวาเลนไทน์ที่แสนหวาน ป้าแจ่มมีอาการโรคหัวใจกำเริบหนัก พยายามต่อสายหาลูกชายเพียงคนเดียวที่กำลังสวีทหวานอยู่กับแฟนเก่า แต่ปลายสายกลับมีเพียงความเงียบและความรำคาญที่ลูกมอบให้แม่เป็นของขวัญชิ้นสุดท้าย ป้าแจ่มสิ้นใจอย่างโดดเดี่ยวในบ้านหลังนี้ และความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจลูกชายจนกลายเป็นรอยแผลที่ไม่มีวันหาย แกงไม่มีใครอยู่กับแม่มาตลอดพ่อก็เสียไปตั้งแต่เขายังตัวแดงๆความโศกเศร้าแปรเปลี่ยนเป็นภาพหลอน แกงสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาทับซ้อนความจริง โลกที่แม่ยังอยู่ยังบ่นยังทำกับข้าวเขาคุยกับอากาศยิ้มให้กับความว่างเปล่าและปฏิเสธความตายของแม่อย่างสิ้นเชิงเพราะแกงรับไม่ได้ความเสียใจในการสูญเสียแม่มันมากเกินไป แต่สำหรับเพื่อนบ้านในตรอกนี้สิ่งที่พวกเขาเห็นมันไม่ใช่จินตนาการแต่เป็นวิญญาณของป้าแจ่มจริงๆที่เธอยังคงเดินวนเวียนห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ในบ้านที่ลูกชายไม่ยอมปล่อยให้แกไป ความเฮี้ยนและความเศร้า ได้ขับไล่ผู้คนให้ย้ายหนีไปทีละหลังเหลือไว้เพียงความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัว และดูเหมือนว่าป้าแจ่มจะรู้ดี ใครคือคนที่จะช่วยปลดปล่อยลูกชายของแกได้ ก้อย เธอคือคนนั้น คนที่เขารักมากที่สุดรองจากแม่ ในค่ำคืนหลังจากที่แกงไปส่งก้อยผู้หญิงคนนั้นได้มาเข้าฝันก้อยเป็นครั้งสุดท้าย ไม่ใช่ในสภาพที่น่ากลัวแต่มาพร้อมรอยยิ้มที่เปี่ยมสุข เธอได้ฝากฝังคำสุดท้ายที่ดังก้องในความฝันว่า ฝากดูแลลูกแม่ด้วยนะ ก้อยตื่นขึ้นมา พร้อมกับความเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดในทันที ผู้หญิงที่มาหาก้อยบ่อยๆคือแม่ของแกงเอง คนที่แกงชอบพูดถึงบ่อยๆแทบจะตลอดเวลาตอนที่อยู่กับเธอ ซึ่งในโลกของความเป็นจริง แม่ของเขาไม่อยู่ตั้งนานแล้ว และก้อยก็รู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างนั่นคือไปบ้านของแกงในคืนนั้นทันที ก้อยต้องดึงแกงกลับมาสู่โลกของความเป็นจริงให้ได้และคืนนั้นก้อยก็ทำสำเร็จ วันนี้เสียงหัวเราะของเด็กน้อยสองคนเข้ามาแทนที่ความเงียบเหงาในบ้านหลังเก่า แกงกับก้อยสร้างครอบครัวที่อบอุ่นขึ้นมาใหม่บนพื้นฐานของความเข้าใจ ไม่มีเงาของป้าแจ่มเดินอยู่ในบ้านอีกแล้ว ไม่มีเสียงกุกกักในยามวิกาล ราวกับว่าท่านได้วางใจ และเดินทางไกลไปสู่ภพภูมิที่ดี หมดห่วงหมดทุกข์ในสิ่งที่ค้างคาใจมาตลอด เรื่องราวของแกงอาจเป็นเพียงเรื่องเล่าสยองขวัญสำหรับใครหลายคน แต่มันฝากข้อคิดเตือนใจเราไว้อย่างเจ็บแสบว่า อย่ารอให้ถึงวันที่สายเกินไป เราจึงจะเห็นค่าของคนที่เรารักมากที่สุด เพราะบางครั้ง สายที่โทรเข้ามา อาจจะเป็นสายสุดท้ายที่คุณจะมีโอกาสได้รับได้พูดคุยด้วยก็เป็นได้ ดูแลคนที่คุณรัก ก่อนที่เขาจะกลายเป็นเพียงรูปถ่ายที่ตั้งไว้บนหิ้ง สำหรับคืนนี้ ห้องสิงสู่ต้องขอลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับ